ก็สวัสดีด้วยครับอยู่ในการ Delta Review การรีวิว VGT-V-BT02-2 นะครับผมมุราคุโมะและ
ดัก
Dark Irregular นะผมจะเป็นยังไงไปดูนะครับ
ไปเลย
เอาละครับเราจะมาเริ่มกันเลยนะครับผมก็ในบล็อกนี้ก็จะมีการ์ดทั้งหมด 45 ใบ โดยที่จะมี Dark Irregular 22 ใบ แล้วก็มุราคุโมะ23 ใบนะครับผม
ครับผม
เอาละเราจะมาเปิดกันเลยอ่ะผลประกอบการของที่เราเปิดได้มา 3บล็อกครับ
ก็จะมีนี่เป็นฟัวนะของ
เป็น OR Art OR 2 ใบ
OR
อ่ะพูดชื่อหน่อยครับ
ชื่อ ขอยกไปอ่านครับผม นักธนูผู้ปราดเปรียวฟูชิมินะครับผมนะแล้วก็เกวนเดอะริปเปอร์นะครับ และก็อะไรวะ No Light King Dead Anchor
ไอ้นี่นะผม มันก็คือตัวเสกเทคตีแถวหลังได้ <laughs> ตัวสตีน
ครับตีแถวหลัง
สมมุติ
มาเรามาเปิดตัวหลังก่อนสมมุติ
อ่ะ สมมุตินะครับผมว่าเรา อ่ะคุณหวังอะไรครับ
อ่ะ
ขอถามคุณก่อน
หวังไอ้ซันบาคุละกัน เอ้ยไม่เอา No Light King
คุณชอบโดนอะไรขี้ครับ
ไปเลย นี่ไง No Light King เห็นไหมอยากได้ No Light King มานานแล้ว
<laughs>
ผมอยากได้ No Light King มานานแล้วนี่ไง ผมได้ No Light King จริงด้วย
ไม่เหี้ยแม่งดีกับบล็อกไอ้01อีกที่หาย เอาละครับ ก็จะมาเปิดกันเลยนะผมก็จะมีนี่
ฟอยหน้ากล่องนี้ของสองบล็อกนี่จะเป็นตัวเกรด2ใช่ไหม
ใช่ของมาฮานี่ก็คือถือว่าใช้ได้ฟูชิมิก็
ก็เก่งดี
โอเค
นะครับนี่ฟูชิมิฟอย
คุณก็จะมีฟูชิมิอย่างน้อย full art แล้วอย่างน้อย3ใบ
ครับผม
ถ้าจะไม่ผิดนะ มูลามูลามูลา
นี่
มูลามูลา
ความกวนตีนนะ ตัวตะกี้
ต้องบอกก่อนนะครับผมว่าไอ้บางบล็อกนะผมอาจจะมี error เพราะว่าเราไปดูช่อง trap มาก็มี error เหมือนกัน ให้ไลท์อะไรให้ไอตัวอะไรวะ ไลท์หรือเลฟวะไลท์อเลสเตอร์มา2ใบเอ้ยเลฟอเลสเตอร์มา2ใบ
แต่เรา
ของช่อง trap นะ ของเรายังไม่มี
ไม่เจอ เราไม่บั๊กอ่ะ
เราถึงเรา bug เราก็มีฟอยล์เกิน4
แต่ผมว่ามันอะไรวะจะบั๊กก็ไม่แปลกนะถ้าแบบดูดีๆคือตัวแม่งเหมือนกันอ่ะแม่งตาลายได้
แต่เลฟอเลสเตอร์มันดีกว่าไลท์อเลสเตอร์ไงประเด็นอะ
ว้าว
เลฟมันเอามาแค่บวกพลังไลท์มันเอามาห้ามแตนเฉย ก็จะมี
แล้วก็ กิฟต์3ใบ
แล้วก็
แล้วก็ตัวที่มารี
เปลี่ยนตรงนี้ก็เปลี่ยนชื่อ
ก็คือ Maximum Riser กับเจ้าดอของ Oracle
ดอ มิราเคิลคิดนั่นเอง
มาอีกแล้ว
ผมมีความเชื่อว่าบล็อก ED มันจะมาอีก
นะครับ ต่อไปเราจะไปดูที่ช่วง Effect Skill ตอนแรกนะครับผม
ตัวเริ่มไล่ทับได้จั่วครับผม
แล้วก็
ดอ PG คี คี ดรอ แล้วก็ฮิว ผมชอบฮิวใบนี้มากเลยของใบเก่าอ่ะ มันได้ชาร์จ2 ไง
อ๋อ
ยัดโซชาร์จ
แต่นี่เป็น V Trigger ยังไม่มี Text
trigger ไม่มีเทคนอกจากจะรอในอนาคตอีกประมาณสัก 2-3 ปีฮิวจะมีเทค
เย้ ต่อครับผม
เทคก็พอกันเลย ใบแรกนะผมของเกณฑ์หนึ่งก็คือวอลิวโคลาคัส skill ก็คือเมื่อถูก retire ช่อง guardian สามารถ soul charge หนึ่งได้ skill ต่อมาคือ auto เมื่อมีการเมื่อการ์ดใบนี้เข้าสู่ soul จาก cost หรือความสามารถของการ์ด vanguard จะบวก power 10,000กวนส้นตีนดีชอบ
นะครับตัวต่อไป
ใบต่อมาคือ Dolin the Thruster skill คือ auto van rear ไม่มีการเข้า soul ด้วยความสามารถ และหรือ cost นะผมใบนี้จะบวก5,000ถ้า soul charge 2จะบวก10,000 stat นั่นแหละ
อืม
ชาร์จ3บวก15,000ชาร์จ4บวก20,000เออ ใบต่อมาก็คือ Prisoner Beast skill คือเมื่อลงสนาม คุณได้ soul charge 1 skill ต่อมาคือ Continue ถ้าคุณมี soul 5ใบใบนี้บวก2,000ตีหมื่น
เย่
ใบต่อมาคือ PG ใบต่อมาคือ Werewolf Fairy Licker skill คือดาบใบนี้เข้า soul soul charge 1และ unit ของคุณหนึ่งใบบวก5,000ไอ้นี่ผมโพสชอบ art มันเลยอะโคตรเท่
อืมจะต่อยหน้ามึง
กูจะซัดดาวมึง ต่อไปก็คือวานิลา
ต่อไปวานิลานี่
เอ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยทำไมวะเดี๋ยวขอเดี๋ยวเอาเพมูลมาหน่อยดิ
เทลมูน
ผมขออนุญาตเทียบหน่อย
อยู่ไหนวะ
Pale Moon Pale Moon อยู่นี่แป๊บนึงผมรู้สึกผมอยากเทียบมากอะแป๊บนึงนะ
นี่ คุณหน้า
ไม่คือวานิลาทำไม
ทำไมนู่น
มันสองมาตรฐานกันอย่างเงี้ยแป๊บนึงนะ
ทำไมทำไมทำไม
ดูดิ ไอ้นี่ชิว15,000ไอ้นี่ไม่มีชิวสองมาตรฐาน
ตีดึงดึงดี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 
ไอ้พวกสองมาตรฐาน ไอ้เลวสองมาตรฐาน
นะครับผมต่อไปไปที่เกรดสอง
เมื่อต่อมาคือ Gwen the Ripper skill คือเมื่อลงสนามครับผม van rear soul charge หนึ่งถ้ามี soul 10เขาหนึ่งเลือก retire คู่แข่งหนึ่งใบ เอ้ย retire rear guard คู่แข่งหนึ่งใบ เออ
ว้าว
เก่งใบต่อมาคือ Succubus แห่งรอยยิ้มยั่วยวน skill คือ ถ้าคุณมี Succubus แห่งรอยยิ้มยั่วยวนใน soul unit นี้ได้ความสามารถ boost และได้ text continue rear guard unit นี้สามารถ intercept จากแถวหลังได้เฮ้ยน่ารักน้องน่ารักเอ้ยน่ารัก
เรา เออนี่ จะถูกการ์ดขาดแล้วเนี่ย
น้องน่ารักใบต่อมาคือ Werewolf Seizure skill คือ Continue Vanguard rear guard ใน turn คุณถ้าคุณมี soul 5ใบมากกว่าใบนี้บวก5,000ตี14 skill ต่อมาคือเมื่อโจมตี van ได้ soul charge 2อยู่ช่อง van
อุ้ยน้องน่ารัก
น่ารักตรงไหนวะ
อ๋อ
ไม่เท่เลย skill ก็คือไอ้ใบต่อมาก็คือ Blood Sacrifice รุดเวน skill คือเมื่อลงสนามนำการ์ดจาก damage zone หรือ drop zone หนึ่งใบเข้าสู่ soul ถ้านำการ์ดเข้า soul จาก damage zone นำการ์ดหนึ่งใบจากกองไปวางในสภาพคว่ำถ้าการ์ดที่นำเข้าเป็นวาริลาคัสได้ counter charge หนึ่งวาริลาคัสก็คือตัวนี้เป็นไอ้นี่
น้องสิงโต
ไม่ใช่สิงโตมันคือเสือ
แมว
มันคือเสือเอ้ยมันคือหมา
แมว
มันคือหมา
<laughs>
ก็คือสมมุติไอ้นี่ลงมาใช่ไหมเอาหยิบไอ้นี่เข้า soul ปุ๊บ van บวก10,000ไอ้นี่ได้เขาแล้วก็ได้ counter charge คืนมาอีกหนึ่ง
อืม
เก่ง
โอ้ยน้องหัวมิง
ลุงหัวเหม่ง
ไป
ใบต่อมาคือ Obstacle Offender skill คือเมื่ออยู่ใน Intercept ถ้าคุณมี soul 5ใบมากกว่าใบนี้ได้รับ shield อีก10,000ก็จะเป็น shield 15,000แม่งก็เหมือนวานิลาดีๆนี่เองอะ
ต่อไป
เฮ้ย ที่อีกแล้วเวอร์แบร์ เวอร์ฟอเกอร์ skill คือมันโจมตี vanguard counter blast 1 soul charge 1 unit ที่บวก2,000ตามจำนวน soul เชี่ยโคตรเก่งเลย
ว้าว ชึบ
ใบต่อมาก็คือ Terrifying Fist skill คือ auto van rear เมื่อโจมตี vanguard เขา soul charge 1 unit ที่บวก5,000ถ้าการ์ดที่ soul charge เป็น trigger บวก10,000แทน5,000
ว้าว
ใส่หนึ่งไม่ก็สองหรือไม่ก็ไม่ใส่เลย ใบต่อมาก็คือ Goodwin Destroyer skill คือ Auto Vanguard เมื่อลงสนาม counter charge 1 soul charge 2และนำ rear guard เอ้ยและนำการ์ดเกรด2หรือต่ำกว่าจาก soul คุณไม่เกินหนึ่งใบเอาขึ้นมือ หยิบ PG ขึ้น หยิบ PG ขึ้นมือได้ ก็ถือว่าพอใช้ได้ ใบต่อมาคืออไอ้ skill ต่อมาคือ
อิว
auto vanguard เมื่ออยู่ดีโจมตี vanguard ถ้าคุณมี soul 10ใบมากกว่า เลือก rear guard คู่แข่งหนึ่งใบ และ retire ทิ้ง unit นี้บวก10,000ถือว่าพอใช้ได้เอาไว้หยิบดอ PG ขึ้นมือได้ เออ
เย่
แต่ว่ามันมีตัวที่ดีกว่าไงประเด็นอ่ะ
ไป
ใบต่อมาคือ Demon Easter skill คือ auto vanguard เมื่อ guardian ของคุณถูก retire สามารถนำเข้า soul ได้ เอาไว้เล่นคู่กับไอ้ No Life King skill ต่อมาคือ auto van rear เมื่อโจมตี counter blast 1นำ rear หนึ่งใบเข้า soul จั่วการ์ดหนึ่งใบอยู่ในนี้บวก10,000และมี text soul blast 10ห้ามพิทักษ์
นั่นแหละครับท่านผู้ชม
เก่งมันเก่งมาก
ต่อไปพระเอกของงานเรา
No Life King Dead Anchor skill คือเมื่อลงสนาม soul charge 1แล้วก็ตัวนี้จะบวก2,000ตาม soul skill ต่อมาคือ auto vanguard เมื่อจบการต่อสู้ที่อยู่ในโจมตี ถ้าคุณมี soul 13 ใบหรือมากกว่า counter blast 1นำมือหนึ่งใบเข้า soul และนำ rear 3ใบเข้า soul ride การ์ดหนึ่งใบในสภาพ stand และได้คีบวก1ครับผม
นะครับผมวันนี้ก็เป็น clan แรกของเราก็จะเป็น
ดา
Dark นะถือว่าโหด
ไดเลกูล่า ถือว่าโหดครับผม รออีกตัวหนึ่งมาไอตัวอะไรวะ Seven Element อะอีกตัวหนึ่งอะมันก็เก่งเหมือนกัน
ว้าว
เล่นคู่กับ No Life King ได้
โอเคต่อไปเราจะไปที่ clan มุราคุโมะฟิว
มูราคุโมะ clan ที่เก่งที่สุดในจักรวาลของภาค V นะครับผม ณ ตอนนี้ เพราะไอส่วนใหญ่เนี่ย คือมันไม่มีการ superior ride กันเกิดขึ้น นั่นเอง
ต่อไปครับมุราคุโมะใบแรกก็
สัตว์นินจา Cat Devil ride ทับได้จัว
และก็เป็น
front
ฟอนต์นะ
front draw draw คิ คิ แล้วก็ฮิว
และก็นะครับ
น้องน่ารักมากเลยคิวอ่ะ
นี่ดู
น้องน่ารัก
น้องผู้หญิงผู้ชายนี่
ผู้หญิงผู้หญิง น้องผู้หญิง
มองไม่เห็น
ผู้หญิงผู้ชายวะ
<laughs>
เออ หรือว่ากูโดนสับวะ น่าจะผู้หญิงแหละ
เฉียบเกตหนึ่งก็เป็น PG
ใช่
นะครับ
ใบนี้ก็จะเป็นวานิลา
อืม
เนี่ย ดูดิ
ไม่มีชิว เป็นไงล่ะฉันมีชิวแหละ
แม่งเลยความเท่าเทียมมันอยู่กันตรงไหนวะ
เนิร์ด
ไล่ยำสัตว์
โอ้ย
ใบต่อมาคือมังกรนินจาเทอร์มูเลนเอท skill คือ active rear guard เขา1 soul 1จนจบ turn นั้นเปลี่ยนชื่อมังกร นินจาเทอร์บูเลนเอททั้งหมดบนสนามคุณเป็นมังกรลักซ่อนมันดาราหลอดและมังกรลักซ่อน มันดา และมังกรลักซ่อนมันดาราหลอดทั้งหมดในช่อง vanguard และ rear guard บวก3,000เล่นสายมันดาระได้มัน ของบล็อกนี้ก็จะจัดมูราคุโมได้2สายก็คือสายซันบาคุกับสายมันดาระหลอด
อืม
นั่นเอง
สุดยอด ต่อไป
กองโจรนินจาแห่งความเงียบ ชิจิมามารุ skill คือเมื่ออยู่ใน boost unit ทั้งหมดเดี๋ยวนะ unit ของคุณที่มีชื่อเหมือนกันทั้งหมดที่ถูก boost นั้นจะบวก power 3,000 มันจะเข้าใจยากนิดนึงอ่ะสำหรับผมนะผมไม่ค่อยชอบ
อืม
ใบต่อมาคือมังกรนินจาลักซ่อน อามัสึสไนฟ์ skill คือถ้าคุณมี rear guard ของคุณลงสนามจากกองใน turn นี้อยู่ดีๆบวก5,000
ว้าว
เก่ง ต่อไปก็คือ นินจาสัตว์มิลเลียนแรด skill คือถ้าคุณไม่มีนินจาสัตว์มิลเลียนแรดใบอื่นในสนาม counter blast 1ค้นหามิลเลียนแรด1ใบลงมา call แล้วก็ unit นั้นจะบวก power 4,000เอ้ยลบ4,000ไม่ใช่บวกลบ4,000
อืม
ส้นตีนดี
ต่อไปเกตสอง
ใบต่อมาคือ นักธนูผู้ปราดเปรียวฟูชิมิ skill ของฟูชิมิก็คือใน turn ของคุณถ้าคุณมี rear guard 4ใบหรือมากกว่าใบนี้บวก5,000ก็เป็นตี14 skill ต่อมาคือ auto van rear เมื่อลงสนามเลือก unit ของคุณ1ใบ unit นั้นสามารถโจมตีแถวหลังได้
ว้าว
เอาไว้ตัดตัวสำคัญในการเล่น
สุดยอดไปเลยครับท่านผู้ชม ต่อไป
ต่อไปก็คือนินจาสัตว์ Bloody Mist skill คือถ้าคุณไม่มีBloody Mist ในสนาม counter blast 1ค้นหาตัวเองลงมาแล้วก็ลบ4,000จบ
ต่อไป
นี่แหละ ไอ combo มหากาพย์แห่งความชิบหายและบรรลัยโลกแตก
ลงไว้อย่างนี้ก่อนเลย
Light Aleister skill คือ เมื่อลงสนามถ้า van คุณเป็นมังกรคลั่งประลองยุทธซันบาคุ และคุณมี rear guard ที่มีคำว่าอเลสเตอร์ในสนามหนึ่งใบ counter blast 2นำมือหนึ่งใบเข้า soul และ van คู่แข่งหนึ่งใบอยู่ในนั้นไม่สามารถ stand ได้ใน stand phase
ว้าว
มันมี combo
เพราะ
ไว้รอตอนเกรด3
แล้วก็นี่
เลฟอเลสเตอร์คือ skill คือเมื่อโจมตี vanguard ถ้าคุณมีอเลสเตอร์ใบอื่นในสนาม soul blast 1บวก5,000
นี่ไง
ลีเจียน
จริงโคตรเท่
<laughs> โคตรเท่
แต่ก็หน้ามันคล้ายกันเกิน
ไม่คือมันคือตัวเดียวกันไว้แต่แค่คนละสี
แยกล่าง
มันคือคนละสี นั่นแหละ
<laughs> ต่อปุย
มังกรนินจามาไกมันดาระ skill คือ rear guard และกองการ์ด ชื่อของการ์ดใบนี้จะเป็นมังกรนินจาลักซ่อนมันดาระลอร์ด skill ต่อมาคือ continue rear guard ถ้าคุณมีมังกรนินจามันดาระลอร์ดบนช่อง vanguard และ rear guard รวมการสามใบมากกว่าอยู่ในความสามารถ boost โคตรพ่อโคตรแม่มันดาระลอร์ด
เพื่อมาดาราหลอด
For Honor of มันดาระลอร์ด
ครับเฮ้ย
skill ใบต่อมาคือผู้นินจาเคียวคุเมชาโด skill คือเมื่อคุณได้พบใบนี้ call ลง rear เอาไว้ทำ wave เพิ่ม
ว้าว
สำหรับคุณคิดยังไงครับ
ดี
ใส่ไหม
ไม่ใส่
ใบต่อมาครับผมใบนี้เก่ง ผู้เชี่ยวชาญดาบคู่มูซาชิ skill ของมูซาชิคือเมื่อโจมตี ถ้าคุณมี rear guard มากกว่าคู่แข่งอยู่ในนี้บวก5,000ในขณะที่การ์ดใบนี้โจมตี คู่แข่งต้อง call การ์ดได้สองใบมาพร้อมกัน ถ้าไม่ call guard ไม่ได้
โหมูซาชิโคจิโร่ส่วนฉันก็เนียดไง
ยังไง
ต่อไป
มังกรนินจาลักซ่อนมาดาระลอด
มาดาราหลอด
skill คือ auto vanguard เมื่อลงสนามเขาหนึ่ง soul หนึ่งเลือก unit ของคุณสองใบ ค้นหาการ์ดที่ชื่อเหมือนกับ unit เหล่านั้น ไม่เกินหนึ่งใบจากกองลงช่อง rear guard skill ต่อมาคือ Active Vanguard once per turn นำมือหนึ่งใบเข้า soul unit ทั้งหมดที่ชื่อเหมือนกับ unit นี้จะบวก power 3,000แม่งมันดาระลอด
ว้าวมันดารารอดจริงๆ
only
ต่อไปนี่ตัวพระเอก
ตัวเท่ที่อยากได้ฟอยล์อีกใบมากสำหรับผมนะ แต่สำหรับพิธีกรอีกคนหนึ่งก็แล้วแต่เขา
ก็อยากได้
เออ
<laughs> มันก็คือ
มังกรนินจาข้างประลองยุทธซันบาคุ skill ก็คือ Active Vanguard once per turn เขาหนึ่ง soul หนึ่งค้นหาอาเลสเตอร์หนึ่งใบจากกอง call ลงช่อง rear guard จากนั้นสับกอง unit นี้บวก5,000ถ้าบนสนามคุณมีทั้ง ride อาเลสเตอร์และ rest อาเลสเตอร์ คู่แข่งไม่สามารถ ride เกรด3ได้ใน turn ถัดไป
โคตรดี
ก็คือ combo แป๊บนึงนะ
combo กับ right and left
ride กับ rest แป๊บนึงนะ
ฮะ
ก็จะมีเนี่ย นี่ นี่ ก็คือสมมติคุณมี ride บนมือ ride บนมือ call เอ้ยเดี๋ยวนะ call มาก่อน แล้วก็กด text ไอ้นี่ call นี่มาจากกอง
อืม
คู่แข่งห้าม ride แล้วกด text ไอ้นี่ คู่แข่งห้าม stand
โคตรโกง
มันเป็น combo deck จังไรอะ
นะครับ
มันจะมีทีก็จะเป็นซันเกคิ มันคือ ride ทับแล้วบวกคิบวกหมื่นมั้งบวก15,000หรือบวกหมื่นนี่แหละจำไม่ได้ละ
เป็นไงสำหรับแค่นี้
ก็บอกแล้วบุราคุโมะมันคือ meta ที่ผายวายป่วงครับผมจนกว่าจะมีการ superior อะไรกันเกิดขึ้น ซึ่งเราก็ต้องรอกันที่เราจะพาราดินจะออก promo มา นั่นเอง
เย่ นะครับผม ตึดึงเป็น
เดี๋ยวก่อนนะขอบอกข้อเสียของมุราคุโมะก่อนนะ
อาจจะ
counter blast ไม่มีการหงายกันเกิดขึ้น combo ride อเลสเตอร์กับไอ ride อเลสเตอร์กับซัมบาคุจะกดได้แค่ประมาณครั้งเดียว ถ้าเกิดไม่มีการทำการฮิวกันเกิดขึ้น ก็ครั้งเดียวใน turn
นะครับ
ครับผม combo ห้ามแตะเนี่ยครั้งเดียวแต่ combo ห้าม ride เนี่ยอาจจะได้หลายครั้งหน่อย
ส่วนเจ้าไดเดกูล่าข้อเสียมีไหม
ได้เลกูล่า ข้อเสียเหรอ
Yes.
soul ทำช้าไปนิดนึงแล้วก็แต่ combo ท่าปิดคือมันแน่นอนอยู่แล้วไง ก็คือ ride นี่ไปก่อน ทำแล้วก็ปั๊ม soul แล้วก็ ride นี่ทับ ไอ้นี่ตีเสร็จ เก็บ rear สามตัว แล้วไอ้นี่ลงมาระเบิด soul ตีจบสองคีห้าพิทักษ์
นี่คือข้อดีมันด้วย
นั่นแหละ
ถือว่าสุดยอดทั้งสอง clan เลย คือก่อนหน้านั้นก่อนตอนภาค G ไดริกูล่าถือว่าเป็น clan ที่ผงาดมาก
พังงาสุดๆ
ส่วนไอ้ clan มุราคุโมะตอนภาค G คือยังไม่มาเลย
ตอนบล็อกแรกที่มันออกมาก็คือมันกาก
มันไม่ค่อยมา ใช่
แล้วก็ออกมาเรื่อยๆก็คือเริ่มเก่งเริ่มเก่งเริ่มเก่งจนบล็อก13เนี่ย คือไม่เก่ง
เก่งมาก
แต่
แต่แบบ
บาร์พรีเมียมคือแม่งเล่นยากขึ้น
ตอนนั้นมันเก่งแต่รู้สึกก็น่าจะโดน clan meta หลักๆกบอยู่ดี
ใช่ อย่างเช่นลิงโจ๊กเกอร์ในสมัยในตอนนั้น ล็อกชิบหายวายปวก
แต่มาตอนนี้นี่คือเก่ง
เออ
มากๆ นะครับผม ก็จบแล้วครับคลิปนี้กับการรีวิวชุด Vanguard VGT-V-BT02-2 นะครับ เป็นไดริกูล่าและมูราคุโมะชอบไหมเอ่ยชอบและแชร์ครับใครครับ ไม่ชอบ dislike Delta Review มีแฟนเพจนะครับ ขึ้นมานะครับไปกดติดตามกันได้ ลิงก์ donate อะไรพวกนี้อยู่ใต้ description หมดเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ขอลาไปก่อน
สวัสดีครับผม
บ๊ายบาย สวัสดีครับ ไปสองตัวเลย
สับคุกับ นูไลคิงเดดแองเคอร์